สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาทำน้ำพริกมะขามนะคะเพื่อนๆ วัตถุดิบตามนี้นะคะ จะมีมะขามอ่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ผักกำลังสวยเลยค่ะ มะขามอ่อนแล้วก็พริกกระเทียมกะปินะคะ ก็นำมะขามนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนำไปตำนะคะ หรือปั่นก็ได้นะคะ แต่วันนี้ขี้เกียจตำก็ขอไปปั่นนะคะเพื่อนๆ ต้มเตรียมโถไว้แล้วนะคะ โถปั่น ก็นำพริกกับกระเทียมนะคะ ลงไปใส่โถเลยนะคะเพื่อนๆ ความเผ็ดก็ตามชอบเลยนะคะ ก็มะขามนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ตามความชอบเลยนะคะเพื่อนๆ เผ็ดเปรี้ยวค่ะ เสร็จก็ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ตามความชอบเลยนะคะ นี่ ขาดไม่ได้ก็คือ ขาดไม่ได้ก็คือผงอร่อยนะคะเพื่อนๆ ผงชูรสค่ะ ไม่ใส่ก็ไม่อร่อยนะคะ เดี๋ยวขอไปปั่นก่อนนะคะเพื่อนๆ ใครไม่ปั่นก็ใช้ครกหินเลยนะคะ เพื่อนๆ ตำให้ละเอียดนะคะ ต้องใช้ครกหินนะคะ เพื่อนๆ ถึงจะตำละเอียดค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปปั่นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่กะปิทีหลังนะคะ เพื่อนๆ ปั่นให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยกะปินะคะ ใส่กะปิลงไปเดี๋ยวเรานำไปปั่นต่อนะคะ เพื่อนๆ ให้เข้ากันค่ะ ให้กะปิเข้ากันกับมะขามนะคะ เพื่อนๆคะ พอปั่นเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะ น้ำพริกมะขามกะปิค่ะ เพื่อนๆคะ ใครชอบแบบแบบผัดก็นำไปผัดเลยนะคะ ปรุงรสตามชอบค่ะ ถ้าผัดก็จะอร่อยนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าพอดีที่บ้านจะงดของผัดของทอดอยู่นะคะ เดี๋ยวจะทานกับปลาแดดเดียวทอดอะค่ะเพื่อนๆ ใครชอบก็เอาไปผัดเลยนะคะ เพื่อนๆ อร่อยค่ะ กำลังคิดอยู่นะคะ ว่าจะแบ่ง ไว้ผัดพรุ่งนี้ด้วย เดี๋ยววันนี้ขอทานแบบไม่ผัดก่อนนะคะ ตอนเย็นค่ะ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ชิมตามรสที่เราชอบเลยนะคะ ปรุงปรุงให้ได้รสที่เราชอบเลยค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ขอชิมก่อนนะคะเพื่อนๆ อืม อร่อยมากค่ะ อืม อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ มะขามแบบว่าอ่อนกำลังดีนะคะเพื่อนๆ ถ้าแก่ไปก็จะไม่อร่อยนะคะ เปลือกแข็งแล้วก็เม็ดก็จะมีเม็ดด้วยนะคะ ต้องปอกเปลือกต้องอะไรหลายเรื่องต้องใช้มะขามอ่อนอย่างเดียวนะคะ อืม น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวใส่ถ้วยกันนะคะเพื่อนๆ ใส่ถ้วยนะคะ นี่ถ้านำไปผัดใส่หมูสับนะคะเพื่อนๆ อืม อร่อยมากเลยขอบอก ข้าวหมดหม้อค่ะเพื่อนๆ ก็เลยไม่ผัดค่ะ <laughs> ผัดแล้วน้ำมันเยอะกำลังแบบว่า ควบคุมน้ำหนักด้วยค่ะเพื่อนๆ โหน่าทานมากเลยค่ะ ซื้อมะขามมายี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆ ทำได้ถ้วยเบ้อเร่อเลยค่ะ มานะคะเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกัน เดี๋ยว น้ำพริกมะขามทานกับปลาแดดเดียวทอดนะคะเพื่อนๆ ข้าวหมดหม้ออีกแล้วค่ะวันนี้ เพื่อนๆคะเดี๋ยวมาทอดปลาแดดเดียวกันนะคะ น้ำพริกมะขามเราเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ใช้ปลาดุกแดดเดียวนะคะ เพื่อนๆก่อนที่เพื่อนๆจะนำไปทอดนะคะ ให้เพื่อนๆไปคลุกกับแป้งทอดกรอบก่อนนะคะ คลุกบางๆนะคะ เพื่อนๆน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นนะคะ ขอคลุกนิดนึงนะคะ คลุกแค่บางๆนะคะ เบาๆบางๆค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวกระเด็นน้ำมันกระเด็นนะคะ กลายเป็นแบบว่า น้ำมันเต็มบ้านเลยนะคะ คลุกแค่บางๆนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนำไปทอดกันเลยค่ะ นำกระทะใส่น้ำมันตั้งไฟนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวรอน้ำมันร้อนนะคะ มาทอดกันค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ให้ใส่ด้านหลังของปลาก่อนนะคะ เพื่อนๆ นี่ขนาดชุบแป้งบางๆนะคะ ยังแบบมีแอบกระเด็นด้วยนะคะ เพื่อนๆนิดๆค่ะ ขอใส่สองตัวเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ เดี๋ยวขอทอดไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ปลาก็ใกล้สุกแล้วนะคะ เพื่อนๆ ปลาดุกแดดเดียวเราหอมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ปลาดุกแดดเดียวของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมมากๆค่ะ เพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะคะ น้ำพริกมะขามกับปลาดุกแดดเดียวนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ